บัดนี้บุญจงใจละได้มาพบพ้อ งามแท้นอละผู้แก้มเปิ้นเวิน โตกระเทินและพออยากเป่านำเจ้านอละแม่นเบิ่งเดมวย ผมพี่ละอยากสู้แท้นอ อยากสู้แท้นอละอยากสู้แท้นอ คนงามละของอ้ายนี่เอ่ย สมเสยหลาย ยวกยวก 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 สายเอ้ย น้องนี่ปอดนอละแม่นอ้อยซอย ซามือดังนอละใบตองตัดพา แต่เป็นนอละแม่นยิ่งมา บ่มีใช้สีมาเกี่ยว หาแต่นอละคละตอนล่อนขึ้น บ่มีเครือใดสิมาเกี่ยวผม พาแต่เป็นนอละแม่นผมไม้ เครือเกี่ยวกะละแม่นบ่มี กะแม่นบ่มี กะละแม่นบ่มี อ้ายพี่อย่าตั๋วนางเด้อ เด้อชายเด้อ ยวกยวก ยวกยวก